สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมอวิโกใน WarTales ผมจะมาแนะนำวิธีฆ่าเชื้อครับ Bat Infestation เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้หมูบ้าพวกนี้ไปก่อน ให้ เสียงเยอะ โอเคฆ่าหนู รางวัลร้อยห้าสิบเนี่ยผมบาดทั้งบาดเจ็บทั้งนี้ ไปแล้วก็อย่างผมได้เพื่อนร่วมทางใหม่ Berserker ตัวนี้ ได้จากหมู่บ้านนี้เดี๋ยวผมจะพาไปว่าได้มายังไง อันนี้ต้องสู้มันก่อน เอ่อ เอ่อวิธีฆ่า ไม่ง่าย ก็ไม่ถึงขนาดยากมาก ที่ฆ่าเราต้องใช้ ต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อนให้ไวที่สุด ที่จะไวได้ ทางชีวิตเราก็น้อยไง สามตัวพวก จะตาย ตาย เนี่ยนะครับ จบ ถ้ามัวแต่ไปตีลูกน้องนะ เดี๋ยวแม่งเรียกพวกมากันใหญ่ ผม เนี่ย คุณฆ่า ฆ่าหัวหน้ามันทีเดียวเลย จบ แล้วเราไม่ยืดเยื้อเนี่ย แล้วด้วย โอเคครับ นี่ก็ จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมน่าจะ เอ่อ แนะนำวิธี เอ่อ พวกเลือก perk แต่ละอย่างอ่ะ เลือกเลือกต่างๆ ว่าแต่ละตัว ไหนแล้ว เอ่อ ใช้อะไรบ้าง โอเคครับ งั้นขอบคุณมากครับที่รับชม ยังไงเจอกันหน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย